สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ ไม่เจอกันนานเลยหน่อยพามาชมบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นที่ประเวศค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ที่โครงการพนาสนวิลล่าสิบนะคะ ซอยเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด แยก สิบเก้า แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น รีโนเวทใหม่เสร็จเรียบร้อย เนื้อที่ สิบเก้า ตารางวา หันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนบ้านเลขที่นะคะ หนึ่งแปดสาม ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เราปูกระเบื้องใหม่หมด แล้วก็รีโนเวทใหม่ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้เลย ชั้นล่างจะมี หนึ่ง ห้องนอนค่ะ มีห้องครัวแล้วก็ห้องซักล้างแยกต่างหากนะคะ ใช้สอยได้สะดวกสบาย ส่วนด้านบนนะคะ มี สอง ห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องนอนเล็กสำหรับคนมีลูกนะคะ มีลูกเล็กก็แยกนอนได้นะคะ แล้วก็มีเด็กๆแยกห้องกันได้อีกนะคะ แล้วก็ค่าส่วนกลางที่โครงการนี้ถูกมากนะคะ แค่ สองร้อย มีสนามเด็กเล่นตอนนี้ปรับปรุงใหม่เทคอนกรีตทำรั้วทำสนามเบสบอลนะคะ ไว้สำหรับเด็กบรรยากาศดีเพื่อนบ้านดีนะคะ ห่างซีคอนแค่ แปด กิโลค่ะ สวนหลวงนะคะ สี่ กิโล รถไฟฟ้าสถานีศรีอุดมนะคะ ประมาณ เจ็ด กิโลค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ